ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ฉบับคำแปลเนื่องในวันอาสาฬหบูชาเพื่อเป็นพุทธบูชา ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่ณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ใกล้เมืองพาราณสี พระองค์ทรงเรียกปัญจวัคคีย์ทั้งห้าแล้วตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทางสุดโต่งสองประการที่บรรพชิตไม่ควรปฏิบัติคือ หนึ่ง การมัวเมาอยู่ในกามสุข เป็นทางที่ต่ำไม่เป็นประโยชน์ สอง การทรมานตนจนเกินเหตุ เป็นทุกข์ไม่เป็นทางของบัณฑิต ตถาคตได้หลีกเลี่ยงทางสุดโต่งทั้งสองนั้น และได้ตรัสรู้ทางสายกลาง ซึ่งนำไปสู่ปัญญา ความสงบ การรู้แจ้งและนิพพาน ทางสายกลางคืออะไร ทางสายกลางที่พระองค์ทรงแสดงไว้คือ อริยมรรคมีองค์แปด ได้แก่ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ วาจาชอบ การกระทำชอบ การเลี้ยงชีพชอบ ความเพียรชอบ สติชอบ สมาธิชอบ อริยสัจสี่ พระองค์ตรัสว่า นี่คือทุกอริยสัจ ชีวิตนี้มีความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ล้วนเป็นทุกข์ การพลัดพรากจากสิ่งที่รัก การประสบกับสิ่งที่ไม่ชอบ การไม่ได้สิ่งที่ปรารถนา เหล่านี้ก็เป็นทุกข์ โดยสรุป กายและใจที่เรายึดถือไว้นั่นเองคือทุกข์ นี่คือสมุทัยอริยสัจ เหตุให้เกิดทุกข์ คือตัณหา ความอยาก คือ อยากได้กาม อยากมี อยากไม่เป็น นี่คือนิโรธอริยสัจ ทุกข์สามารถดับได้ โดยการละตัณหาอย่างสิ้นเชิง ปล่อยวางอย่างหมดจด ไม่ยึดไม่ถือ นี่คือมรรคอริยสัจ หนทางที่นำไปสู่การดับทุกข์ คืออริยมรรคมีองค์แปด ความรู้แจ้งเกิดขึ้น เมื่อตถาคตรู้แจ้งอริยสัจทั้งสี่อย่างถ่องแท้ พระองค์จึงตรัสว่า ดวงตาเห็นธรรมเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว และความรู้ว่า เกิดอีกย่อมไม่มีแล้ว นี่คือชาติสุดท้ายของเรา พระองค์ตรัสรู้สมบูรณ์แล้ว เสียงแซ่สองจากเทวดา เมื่อพระพุทธเจ้าทรงหมุนธรรมจักร โลกทั้งสามสะเทือน เทวดาทั้งหลายต่างสาธุการ กล่าวสรรเสริญธรรมจักรอันยอดเยี่ยม ที่ไม่มีผู้ใดขัดขวางได้ พระอัญญาโกณฑัญญะ ฟังโจทย์แล้วได้ดวงตาเห็นธรรม เป็นพระโสดาบันองค์แรกในโลก พระพุทธเจ้าตรัสว่า อัญญาสิวตะโพโกณฑัญโญ แปลว่า โกณฑัญญะรู้แล้วหนอ ตั้งแต่นั้นมาท่านจึงได้ชื่อว่า พระอัญญาโกณฑัญญะ